ไปเที่ยวกันนะจ๊ะนะจ๊ะที่กาญจนบุรี กาญจนบุรี เอ้ยไม่ใช่ กาญจนบุรี เอาถูกแล้วนะคะทุกคน กาญจนบุรี จังหวัดที่อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก แต่เรียกได้ว่าไปเที่ยวที่เดียวที่นี่มีครบจบแบบเน้นๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติ ทั้งป่า ทั้งเขา ทั้งน้ำตกที่สวยงามมากๆ หรือแม้แต่สถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่นี่ก็มีอยู่อย่างเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ วันนี้ค่ะทุกคนมาท่องเที่ยวที่กาญจนบุรีทั้งที ที่แรกที่เราจะไปเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากสกายวอล์กสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่แกะกล่องของเมืองกาญจนบุรีค่ะ ความพิเศษพิเศษของสกายวอล์กแห่งนี้นะคะ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ทางเดินที่ทำด้วยกระจกใสบนความสูงเพียง 12 เมตรเท่านั้นนะ เพราะว่าตัวสกายวอล์กเองยังตั้งอยู่กลางน้ำทอดยาวไปตามริมแม่น้ำแควใหญ่ทำให้ใครก็ตามนะคะ ที่ได้มาชื่นชมมาสัมผัสทัศนียภาพของสองฟากฝั่งเนี่ย ก็จะสามารถชมความงามได้แบบ 360 องศาไปเลยนะจ๊ะ มาค่ะขอแอบกระซิบนิดนึง เนื่องจากช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงเปิดตัวก็เลยทำให้ยังขึ้นชมได้แบบฟรีๆอยู่ แต่ว่าใครที่มาช้ากว่านี้ อาจจะมีค่าใช้จ่ายในการยืมรองเท้าเข้าชมนะคะ ทุกคนรีบๆมากันเลยจะมาชมความงามของกาญจนบุรีกันนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ แบบไม่ไกลไม่ไกลจากสกายวอล์กมากนะค่ะ ที่โรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรี โรงงานร้างแห่งนี้ที่มีสถาปัตยกรรมแบบยุโรปโบราณ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 กันเลยค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยกลายมาเป็นจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปแห่งใหม่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบสถานที่ท่องเที่ยวแนววินเทจบอกได้คำเดียวว่าพลาดไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งโรงงานแห่งนี้เนี่ยยังได้รับการขนานนามว่าเป็นมิวเซียมอุตสาหกรรมแห่งแรกของไทยอีกด้วยนะคะทุกคนมาค่ะ ใครชื่นชอบแนววินเทจต้องมาค่ะ สถานที่ต่อมาค่ะที่เราจะพาทุกคนไปพิสูจน์แรงกายแล้วก็แรงใจ ก็ต้องที่นี่เลยที่วัดเขาเมงอมรเมธวัดเก่าแก่บนยอดเขาที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะ โดยไฮไลท์ของวัดแห่งนี้ นั่นก็คือการเดินขึ้นบันไดสายรุ้งกว่า 400 ขั้นค่ะ สีสันของบันไดแห่งนี้ก็มาจากการที่ชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกันทาสีเป็นสีรุ้งที่ทอดขึ้นสู่ท้องฟ้า เดินขึ้นอาจจะเหนื่อยนิดๆหอบแบบหน่อยๆ แต่เมื่อมาถึงยอดเขาก็ต้องบอกเลยว่าหายเหนื่อยไปเป็นปลิดทิ้งเลยล่ะค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยสามารถสัมผัสกับวิวทิวทัศน์ของเมืองกาญได้ไกลแบบสุดลูกหูลูกตา นอกจากนี้นะคะ ด้านบนยังมีพระพุทธวัดป่าเลไลเก่าแก่องค์ใหญ่ให้สักการะขอพร รวมถึงที่นี่เนี่ยยังมีเก๋งจีนและสถูปเจดีย์ที่อยู่มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วล่ะค่ะ เรียกได้ว่าสวยงามแบบมากๆเลยล่ะค่ะ ปิดท้ายทริปนี้แบบสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะคะ ด้วยการไปเช็คอินกับแลนด์มาร์คขึ้นชื่อของกาญจนบุรี ที่ใครถ้าไม่ได้มาที่นี่ก็เหมือนมาไม่ถึงเลยนะจ๊ะ ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ ที่นี่เนี่ยเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เดินมาเก็บภาพชิคๆที่รางรถไฟบนสะพาน รวมถึงยังเป็นจุดชมวิวแม่น้ำแควอีกด้วยแต่ระหว่างถ่ายรูปก็ต้องระวังสัญญาณรถไฟที่ผ่านมาด้วยนะคะ เพราะที่นี่เนี่ยยังมีรถไฟสัญจรอยู่เป็นปกติทุกวันเลยล่ะค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ ด้วยความห่วงใยค่ะ การท่องเที่ยวให้สนุกปลอดภัย ก็ต้องท่องเที่ยวแบบวิถีใหม่ New Normal สวมแมส ล้างมือ ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าสถานที่ท่องเที่ยวกันด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ